ข่าวดีสำหรับลูกหนี้ธนาคารกรุงไทย กรุงไทยให้พักชำระหนี้ไม่ต้องจ่ายทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยนาน สาม เดือน ใครมีสิทธิ์ได้บ้าง และมีวิธีลงทะเบียนขอพักชำระหนี้อย่างไร ไปดูกันเลยครับ ธนาคารกรุงไทยให้พักชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยนาน สาม เดือน ช่วยลูกค้าฝ่าโควิด ส่วนคนที่มีรายได้ลดลง พักเงินต้นได้นานถึง สิบสอง เดือนครับใครมีสิทธิ์รับบ้าง มีขั้นตอนลงทะเบียนอย่างไร เช็คเลยครับ หลังจากที่รัฐบาลได้ออกมาตรการเยียวยาผู้ประกอบอาชีพอิสระผ่านเราไม่ทิ้งกัน ดอทคอม ทางธนาคารออมสินเองก็สนองนโยบายของรัฐบาล ออกมาตรการกู้เงิน หนึ่งหมื่น บาท จ่ายดอกเบี้ยเดือนละ สิบ บาท ผ่อนยาวเป็นระยะเวลา สอง ปี พร้อมประกาศผ่านเว็บไซต์ว่าจะช่วยลูกค้าเงินกู้ทุกคนให้พักชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยโดยอัตโนมัตินาน สาม เดือนไปแล้ว ล่าสุดในวันที่ สอง เมษายน หกสาม มีรายงานว่าธนาคารกรุงไทยมีมาตรการพักชำระหนี้ช่วยเหลือลูกค้าฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกันครับ ซึ่งมีมาตรการดังนี้ครับ มาตรการลดดอกเบี้ยเงินกู้ เอ็ม โอ อาร์ ลบ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออัตรา หกจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ ลดเหลืออัตรา หกจุดเจ็ดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ ใครได้รับสิทธิ์บ้าง ผู้ที่ได้รับสิทธิ์คือกลุ่มลูกค้าทุกคนที่กู้เงินกับธนาคารกรุงไทย มีสถานะชำระปกติที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะเศรษฐกิจและยื่นความประสงค์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ลูกค้าในกลุ่ม Smart Money อเนกประสงค์ ไฟพลัส ลูกค้าที่กู้เงินซื้อบ้านวงเงินไม่เกิน สาม ล้านบาท ลูกค้าในกลุ่มธุรกิจที่วงเงินกู้ไม่เกิน ยี่สิบ ล้าน ลูกค้าที่มีรายได้ลดลงครับ กำหนดระยะเวลาในการให้ความช่วยเหลือตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ นอกจากนี้ยังมีมาตรการช่วยเหลือในแต่ละกลุ่มมีอะไรบ้าง แบ่งประเภทการช่วยเหลือตามกลุ่มลูกค้าดังนี้ครับ กลุ่มบุคคลแบ่งเป็น หนึ่ง ลูกค้าทุกรายในสินเชื่อบุคคล Smart Money อเนกประสงค์ไฟพลัส และสินเชื่อบ้าน วงเงินไม่เกิน สาม ล้านบาท ให้พักชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยนาน สาม เดือนครับ สอง ลูกค้าที่มีรายได้ลดลง ทั้งสินเชื่อบ้านและบุคคล พักชำระเงินต้นสูงสุด สิบสอง เดือนครับ ต่อไปเป็นกลุ่มลูกค้าธุรกิจแบ่งเป็น หนึ่ง ลูกค้าวงเงินกู้ไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาท พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยนาน สาม เดือนครับ สอง ลูกค้าที่มีรายได้ลดลง พักชำระหนี้เงินต้นสูงสุด สิบสอง เดือน หรือขอขยายเวลาชำระหนี้สูงสุด หก เดือนครับ ในการขอพักชำระหนี้กับธนาคารกรุงไทยนั้น จะต้องลงทะเบียนโดยกรอกแบบฟอร์มขอเข้าร่วมมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะเศรษฐกิจ โดยกรอกข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์ได้ครับ ซึ่งผมจะให้ลิงก์เว็บไซต์ภายใต้คลิปนี้ให้นะครับ ซึ่งสามารถเข้าไปกรอกแบบฟอร์มขอเข้าร่วมได้ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กรุงไทย ดอท คอม สแลช โควิด สิบเก้า ครับ ซึ่งมีรายละเอียดวิธีการขั้นตอนในการลงทะเบียนดังนี้ครับ หนึ่ง เข้าไปกรอกแบบฟอร์มขอเข้าร่วมในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กรุงไทย ดอท คอม สแลช โควิด สิบเก้า ครับ สอง กรอกข้อมูลส่วนตัว ผลกระทบที่ได้รับ เอกสารยืนยันตัวตน เช่น สำเนาบัตรประชาชน พร้อมลายมือชื่อครับ หนังสือคำร้องในการขอเข้าร่วมมาตรการครับ ทั้งนี้ธนาคารจะตรวจสอบข้อมูลและติดต่อกลับภายใน ห้า วันทำการ หรือผู้ที่สงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ นี่ก็เป็นมาตรการช่วยเหลือจากธนาคารกรุงไทยที่ให้พักชำระหนี้ได้ สาม เดือนสำหรับลูกค้าของธนาคารกรุงไทยครับ ซึ่งใครที่สนใจในการพักชำระหนี้ของธนาคารกรุงไทย สามารถลงทะเบียนขอเข้าร่วมมาตรการใน ดับเบิลยู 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 ดอท กรุงไทย ดอท คอม สแลช โควิด สิบเก้า โดยธนาคารจะตรวจสอบข้อมูลและติดต่อกลับแจ้งผลภายใน ห้า วันทำการครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านในการฝ่าฟันวิกฤตโควิด สิบเก้า ขอให้ทุกท่านผ่านวิกฤตและความยากลำบากนี้ไปได้โดยเร็วนะครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ